มาครับหน้าแบนโอ้โหหน้าแบนระเบิดหน้าแบนระเบิดเจนจีทีวันครับเจนจีฝั่งซ้ายทีันฝั่งขวาแบนบาต n โก o ค i ยาน่านะครับแบน k i ค n ยาน่าของโอเนอร์ทีวันแบนอาเซียยูนาลากาลิโอครับโอ้ยหนารับโอีเดี๋ยวกล้องกูผมชอบหน้ารับนี้มากอู๋เนี่ยหน้ารับโอี ออริจินอลครับโอเคเฟิร์สพิกอรียานาครับโอทีวันออโร拉ว่ะออโร a กับบุคคลครับโอทีวันไปทางคลาสสิกเลยออโร a ตัวนี้น่าจะไปเลนกลางได้ถ้าเกิดว่าทีวันอยากนะครับแต่ผมคิดว่าคือถ้าเซนจีหยิบท็อปที่มันเป็นท็อปที่ไม่เอ็กซ์ตรีมใส่ออโร a มากอะทีวันมีโอกาสที่จะเอาออโร a ขึ้นไปบนแล้วหยิบกะรีโอกลางครับเซนจีไปทางซิงเฉาครับเจอกับบุคคล เคหน้าแบนไปแล้วออกเลเลโอแบนแล้วไปเองเอามันคือลาสแบนเมื่อกี้ที่ยังไม่เห็นถ้าอย่างนี้ท็อปเลนเล่นอะไรดีเขาคงแมวออโรร่าไปเจอไซออนใช่ไหมผมคิดว่ามันไม่ควรนะแต่ถ้าหยิบไซออนตรงนี้มาก็ไปแอมเบซ่าครับผมคิดว่าทีวันไปแอมเบซ่าน่าจะดีมากๆนะครับลวงถึงตัวด้วยมีวูคองด้วยแอมเบซาเคาเตอร์ไซออนอยู่แล้วด้วยนะครับ ไปล็อกเอมบเบซาถัดไปแบน,แ,บนแครีทีวันไม่เล่นใครสาแบนิ้งไหมเอกแบนไซยาสครับปูอ่ออโรร่าใช่เป็นเฟกเกอร์ออโรร่าครับลลลหรือว่าไม่แค่ใครสาวะคือทีวันจะเอาคอ,อกิแน่นอนอะผมมั่นใจมากว่าทีวันต้องเอาคอ,อกิเพราะว่าถ้าไม่เอาคอ,อกิก็ต้องแบนครับอะไรล้มไซออนได้จริงๆคอมของทีวันมันล้มไซออนได้แล้วครับมันไม่ต้องซีเรียสเรื่องไดเมจแครีมากมีแอมเบซาอยู่อย่างเงี้ยจริงๆเล่นจินยังได้เลย เล่นจินเล่นเซนนาเล่นแอชนะครับบาลูเชียนด้วยแต่คอกิมันตัดรูเลอร์ด้วยไงเพราะว่าเจนจี G ยังอยากได้ดาเมจเพิ่มเพราะว่าดาเมจน้อยครับเขาต้องอยากได้คอกิอยู่แล้วแต่เจนจี G ก็ยังไปซิกได้นะสมมติกราในที่ที่ทีวันเล่นคอกิอะซิลเวอร์แบนครับจินหรือเปล่าเอดีซีหยิบซับก่อนก็ได้ครับหรือว่าต้องลาพิกซัพพอร์ตวะผมไม่รู้อะ่ะมันได้หมดเลยอะมันแล้วแต่ว่าทีวันให้ความสำคัญกับแครี่หรือว่าซัพพอร์ตครับแครี่ถูกแบนไป5ตัวครับ ดรามีฮุยกูม่ากดใครสาทีวันไม่ <c oughs> ทีวันไม่แบนใครสาเพราะางี้นี่เองอ่าอย่างงี้เต็นทีก็ได้ดิได้คอเกียรติดิอย่างงี้เต็นทีก็ได้คอเกียรติดิค <c oughs> อเกียรติอ,อะไรดิคอเกียรตน้ำมีไหมเต็นทีเห็นแล้วนะคอเกียรติน้ำมันแรงมากนะโอ๊ยป๊อปปี้ว่ะ เขาเอาป๊อปปี้มาเคาน์เตอร์ใครสากเอมเบซซาวูคองออโรร่าอลิสตาครับทีวันหยิบตัวละคร5แดนเซ็ตป๊อปปี้โอไม่นแ่นป๊อปปี้ครับแล้วป๊อปปี้ดูโล่นี่มันก็เหมือนใครเชียร์เซนจีดับดีจัดครับป๊อปปี้มันคนรแวลูฮะแต่ทีมเซนจีเล่นเดอ์ลิ่เกมได้มิดเกมมันดวบนิดหน่อยแล้วก็จะไปเก่งอีกทีเลยเกมตอนที่ ออริเนามันเก่งนะครับทีวันเล่นทีมฟไฟส์เกิร์มิชช่วงกลางเกมเป็นหลักเลย<ช>ก็คือหลังมังกรตัว 2, 2ต้องสู้ชนะฟไฟต้องแข็งแรงเลนล่างห้ามระเบิดแต่ดับมาเนี่ยค่อนข้างระเบิดเลยนะครับป๊อปปี้เคาน์เตอร์5ตัวนี้เลวร้ายมากแล้วก็ใครศาตัวนี้น่าจะต้องเป็นบิวออนฮิตนะเพราะว่าเจอไซออนแล้วเดี๋ยวละลายไม่ลงนะครับจร,จริงเล่นเวทก็ได้ถ้าโป๊กโดนอ่ะเดี๋ยวรอด,ดูอีกทีหนึง่งแต่ตคอมเจนตีดับค่อนข้างดีกว่าชัดเจนครับโอ้หน้าดับว่ะหน้าดับหน้ากลัวมากเลย นาด้าไม่ค่อยเอื้อทีวันเลยครับทีวันที่ที่ได้เปรียบและดีจริงๆคือท็อปเลนครับโดรานน่ต้องเป็นคนแบกเกมนี้เพราะว่าเป็นเลนที่ได้เปรียบที่สุดเลยจากทางดราฟต์นี้แล้วก็ป๊อปปี้ขาตายเนาะโอเลนาขาตายแซนขาตายโดราต้องกันตีดีๆในไฟอ่ะตอนเล่นทีมไฟมันมันหวังพึ่งแอมเบซาเยอะครับผมว่าเขาเช็คด้านล่างเสร็จค้าจะค้าจะสลับเลนมากเขาเจ้าขอกี่ที่ไม่เจอแอมเบซาไหมอ่ะ โอ้โดรลานเสียเลือดถ้าสลับทีวันได้คอกิปปอปปี้จะดีกว่าไหมถ้าสลับเลนได้คอกิจะกดแอมเบซาทีวันจะลำบากถ้าโดนสลับครับถ้าไม่สลับทีวันจะให้ใครสะเหนื่อยแล้วแอมเบซาสบายครับซึ่งผมคิดว่าทีวันสำหรับทีวันน่าดีกว่าทาไม่สลับนะครับอุ้ยเดินชีกกำแพงอุ้ยไม่ด้อีมาครับ เจอป๊อปปี้ครับเล่นยากมากครับพุ่งตรงทีวันเล่นคอมเอาอินนะต้องวิ่งเข้าไปในไฟแล้วยัดนะครับห้ามห้ามห้ามเล่นฟอนทูแบ็คใครสะต้องไม่อันตีตีแทงเหมือนที่รอยตีฟทำนะครับแต่คอมแบบนี้เป็นคอมที่เทเลพอร์ตอ้อมหลังได้นะอุ้ยเฟกเกอร์พลาดรถถัง ถ้าทีวันเล่นแบบสไตล์ที่ผ่านมาในสวิส t เตทผมคิดว่าดาราฟนี้ก็เป็นดาราฟที่เมกเซนอะคือแคร์ครี่ควรจะเข้าไปข้างหน้าได้มันก็มีคอกิกับใคราสาครับซึ่งเขาเลือกใครสาใครสามันได้เรื่องการโป่กที่ดีกว่าในช่วงเลดเกมครับคือสเกลลิ่งใครสาดีกว่าอคอกิโอ้โดนตันโอ๊ยเจ็บมากสินเข่ามาแย่ yeah, yeah, แล้วโดนรัน โดยลันแบกไม่นะมีแฟดมีแฟดมีแฟดกดคุกกี้กดยาครับโอ้แล้วโดนฟีดเลนด้วยไม่มีสกิลจับหอกซีเวฟเหรอโดรัน ไม่ได้ p ูลเวฟนะทำทำไม <ป S 1> วะเตี s, <S ก y b o o m เอาะเม e s e ก็ได้เช็คผ่าดป่าได้รู้ว่าแคนยอนเพิ่งาร์มฝั่งบนเสร็จนะครับฝั่งล่างได้ข้อมูลโอ้สวยครับเฮดบัตในระยะที่ไม่ได้ไม่ได้ถึงเซฟ็จ f เพ t p เซ s แต่ผมเข้าใจนะดาราฟเนี่ยคือตอนถ้าใครดูสัมภาษณ์ทีวันก่อนหน้านี้ครับทีวันให้สัมภาษณ์ว่าเขาพยายามซ้อมตัวที่แบบอันยูชัวคือแบบไม่ปกติที่ตัวเองหยิบหรือว่าไม่ได้ปกติในเมตาอะไรเงี้ยเอาไว้เยอะเพราะว่าเขาต้องแก้ปัญหาเกมดาราฟเฟียเลสสี่ห้าดังนั้นการที่ผลลัพธ์ในหน้าดาราฟออกมาในตัวละครที่ไม่ได้เล่นบ่อยเป็นปกติเพื่อฉีกดาราฟมันอาจจะเป็นผลลัพธ์จากการซ้อมหรือการเตรียมมาครับ คอมนี่มันคอมที่เอื้อต่อใครสามากๆเลยนะคือถ้าแบบเราปิดชื่อทีมอะและ้วดัมมันออกมาทุกอย่าง make เม็กเซนเว้ยแบบมีแอมเบซ่าตัวเซตอัพมีวูคองมีออโรร่ามีมีเซตอัพกันและกันหมดแล้วก็มีใครสะที่ไม่ต้องการฟลอร์ไลน์ก็คือทีมดัมแบบโนฟลอร์ไลน์ใครสาก็ต้องเข้าไปรู้กับเพื่อนแต่ปอปปี้มันเบรกทุกอย่างเว้ยผมว่าถ้าดรอปแบน ไายาคือมันดอกแบรนไม่ได้ดไไดเพราะว่าถ้าเขาหยิบลูเชียนได้เนี่ยลูเชียนมันจะล้วงยากมากแลวถ้าเกิดว่าดอกแบนสายาแล้วไายาเอาอมากแก้แอมเบซาวู ong, ของก็ล้วงยากอีกแล้วมันเคาน์เตอร์ใคซ่าอีกดังนั้นเนี่ยแบรนสองตัวแครี่อ่ะมันถูกละเพราะว่าเขาคงรู้อยู่แล้วว่าจะโดนป๊อปปี้ในหน้าดราฟอะเพราะว่าในหน้าดราฟเขาคิดมาแล้วว่าจะเล่นใคร่าถึงแบนแครี่สองตัวนั้นต้องไปคาดหวังให้เจนจีแบรนป๊อปปี้เองถ้าป๊อปปี้จะจะแบนนะ ซึ่งมันจะเข้าทางทีวันมากๆซึ่งผมคิดว่าเจนจีก็คงแบบอาจจะเดาไว้ในหัวระดับหนึ่งว่ามีโอกาสที่ทีวันจะดรัฟใครสาออกมานะครับเลดใครดีขวาแรงกว่าครับเลดเกมค่อนข้างแรงกว่าเยอะแต่ใช้เวลาในการจ่ายดาเมจนานกว่าเหมือนกันคือเบิร์ดเลยะสั้นะโอเรียนาอากับคอกิอีคิวมันแรงกว่าเว้ยโชวีเล่นรอดอฟเอชครับคำว่านานนี่กี่วิ ที่วานต้นองก,ก,การประมาณสัก4-5าวิในการรีดเดเมียครับคอมมันเจนจีคืออินสแตนท์ทุกคนแค่กดสกิลก็ออกเลย โอ้โหเล่นกลางเทพเจอพลังของคาตาลิสครับตัวเล่งปฏิกิยาขับรถมาชนเอเมซ่าด้านล่างครับทีวันมีหน้าที่ปนกลางเพราะว่าเขาไม่มีเทเลพอร์ตด้านล่างได้เลษฟรีแลกกับบอยกราฟครับ Genji will, regardless, pick up grubs. And the price is that minion wave that d و r ั n s able to push into the into the tower yeah the entire thing go into s w a p l a n e ทีวันไม่สู้เลยถูกแล้วเพราะว่าคอมเจนจีต้นเกมมันเก่งกว่าครับสู้ไปก็แพ้ซึ่งชาวข้อกีมันเก่งเขา s w a ข้อกีขึ้นไปล่วงหน้านานแล้วด้วยครับโอ้ the blue แพ้เทรดครับโอ้โหแพ้เทรดหนักเลยครับอย่างที่บอก เลนเดียวที่สบายของทีวันคือข้างบนเลนอื่นต้องเหนื่อยอยู่แล้วครับดแบบนี้มามันมันต้องกำหมัดไปเล่นเลดเกมครับโอ้ยโขผพลาดเมื่อกี้โดนอินทรัพทาไมน่าเชื่อเลยว่าหลังจบเกมนี้แม่งมี g 2 BLT อีกมันจะตึง2เกมติดกันเลยโอเคนยอนอ้อมหลังกูบากกำลังะโดนแล้วมาแล้วไม่รู้ตัวเลยครับแฟดทันที อันติลบดบิลสวยครับเสียแฟนทกับอันติแต่ว่าแคลรี่เสียสเปลแบบนี้ก็เปิดมังกรง่ายๆเลยครับอูเขาเดินมาเช็คดร้านครับไม่น่าชนะทีเด้ปดวะ แซนชนะยากอยู่โอ้แล้วโอเนอร์เดินเข้าไปในป่าเพื่อเช็คว่าจะอินเวดแต่ไม่มีหลุมให้ฟาร์มเลยครับฝั่งแคนยอนเาคิดน่าจะคิดมาแล้วนะเขาฟาร์มครึ่งป่าบนเสร็จปุ๊บแล้ววิ่งลงไปล่างแก๊งเพื่อไล่ให้ใครสะไม่มีสเปลแล้วเปิดมังกร ถ้าเกิดว่าโอเนอร์จะ cross map ต้องเล่นกับต้องเล่นกับคีนคีนก็เลยเดินไปเช็คโดรานพอรู้ตำแหน่งโดรานแล้วตัวเองเลือดโลปุ๊บก็แค่กลับบ้านพอตัวเองกลับบ้านข้างบนก็แกงไม่ได้โอเนอร์ก็ต้องวิ่งเข้าป่าซึ่งแคนยอนฟาร์มไว้แล้วครับหมายความว่าจังหวะที่เล่นเลนล่างเมื่อกี้ของเจนจีอะไม่เหลือทีวันไม่เหลือเกม cross map ให้ทีวันเล่นแล้วครับไม่มีเลนไหนไม่มีตำแหน่งไหนในในแมปทั้งนั้นที่ทีวันจะเก็บทรัพยากรคืนได้โอ้เซตเล่นกลางตามตามเยอะวะ30 มาโคเกม12 <S <S นาทีเจนจีจจถือว่าชนะนะครับแต่ว่าด้วยดราฟด้วยครับคือดรัฟต้นเกมมาโคควรจะกินเป็น,แบบนสแตนดาดทีวันก็ยังไม่เล่นนะเนี่ยพาวเวอร์สไปย,ยังไม่มาเลยครับบุคองยังไม่ได้ชิ้นแรกเลยต้อง16นาทีผมว่าผมว่าลิฟฟ์รออาจจะต้องปล่อยถ้าตอนนี้นะวินาทีนี้นะโอนเนอร์ยังไม่มีของนาจะยังไม่สู้ครับเสี่ยงเกินชูวีไม่ออกไม่ออกเทียบกัเดสครับ เป็นรอดมากันเรื่องเลือดเฉยๆข้างล่างแกงแล้วครับบัฟเฟอร์ดโดดออกแคนยอนแฟดเดอบิลชัวชัวโอ้แต่โดดออกได้ครับดวลรันมีสกิลอยู่แคนยอนจะเดบิลทีไหมไม่เอาแล้วครับดวลรันรอดแกงแบบค่อนข้างปฏิหารครอสแบบครับจากทีวัน รวบมาโดน2โชวีแฟตออกรอดเหมือนกันครับแข่งกันมาโคเกมเต็มที่เสีย3แฟตครับทีวันเสียแฟตเดียวก็ถือว่าคุ้มกว่านะแล้วลิงกลับบ้านไปได้ Trinity Force ครับเฟกเกอร์กลับบ้านได้ชิ้นแรกเหมือนกันตอนนี้ Power Spike จังหวะ1ของทีวันมาแล้วโอกาสที่จะสู้ช่วงลิฟ e r a รลยังพอมีนะครับ15วีล e r a รจะเกิดโดลานเดินบล็อกครับ พยายามให้คีนเดินถึงตำแหน่งของลิเวรอช้าตัวเองนะแรพิ่ลเช้กอที่รทาล์าัวเมองันจะทวันจะสู้ครับทีวันไม่มีอันติออโลรากับวูคองนะครับจริงๆทีวันก็แอบเสี่ยงมากนะเพราะว่าคุณต้องเล่นแบบไม่มีอันติเล่นอะ มันเตยียมเบซ่าจะขึ้นอีกประมาณสิบาวิครับเกินปะวะเกินนะน่าจะ20ครับเฟกเกอร์โอ้โหเสียไปครึ่งหลอดครับพิพิเอาถูกเปิดแล้วเอมเปซ่าติดกนันจะมาเจอตำแหน่งของไซออนครับกดโกดป๊อปปี้ ดิโดรานออกยังไม่มีอันตีครับทีวันเล่นไม่ได้ครับไม่มีอันตีฮะของมาแล้วแต่ว่าใช้อันตีในการแก๊งชโชวีปก่อนหน้านี้แล้วครับแย่างนที่บอกว่าต้องหลังมังกรตัว2อ่ะซึ่งมันกำลังจะถึงแล้วในอีก3 0วินาทีครับเกมนี้มังกรถูกตีเร็วมากๆเจนจี G ก็รู้ว่าเทมโปของทีวันมันคือเลดเกมเขาก็ พยายามเร่งคิวแรกจะมากีน่นาทีอีกพักครับอีกพักหนึ่งเลยครัก็น,น่ามังกรนน่่นแหละจะตายกันครั้งแรกทีนี้ในเวลาเนี้ยจังหวะเล่นเลนกลางเพื่อดันเลนเนี่ยคอกิกับไครสามันทรงๆครับมันขึ้นอยู่กับการพิวของซัพพอร์ตกับจังเกิลตอนนี้วัดทีมเพลย์ล้วนๆเลยครับ โป๊กเคียร์ครับโอ้เข้าเทเลพอร์ตมาเพื่อพุชเว็บกลางใครสักเคลียร์ไม่ทันครับอันติทีวันขึ้นหมดแล้วโชวียังไม่มีแฟดสินเฉาไม่มีแฟดโอ้เขาปล่อยริเวอร์ลอกลางครับจะเล่นมังกรโอ้โลกเคียร์หายโอ้เจ้าป้องกลางเลยโอ้โยกสวยจัดครับเจนจี เขามีลิฟวรอที่ได้มาจากไฟเมื่อกี้ครับแล้วเขาเล่นปล่อยเสร็จปุ๊บแล้วที่วันยึกอยากหน้ามังกรเขาวิ่งเข้ากลางเลยพยายามจะป้อมล่างคืนโดยรานรอดักเจอคินคินเจ็บอยู่ครับ โอ้ทุกสามอันตรีโดนหตัวโอ้แต่ว่าเฟเกอร์โดนอัดมุมมูไปเข้ากำแพงพอดีแล้วโอนเนอร์อยู่ไกลมากครับเข้ามาหลวงใส่ลูเลอร์ดับเบิลมาฟันยก้าตัวโอ้แต่ว่าดาเมจไม่น่าพอครับดาเมจยังไม่พอโอ้ท่วันเมื่อกี้นี้โดนป๊อปปี้ดีดทิ้งครับ อ i ๊ยชูวีตายชวีตายโอ้โหมีโลชวีมันมีชั้นดาวเลยเมื่อกี้มันดีดทิ้งโอเนอร์เล่นในไฟต์ตังหวหนึ่งไม่ได้เฟเกอร์เข้าไปในอันติตัวเองแล้ววิ่งเข้ากำแพงเมื่อกี้อ่ะชอดเปลี่ยนเกมเลยกับเฟเกอร์ออนติใส่ตัวเองครับ เดี๋วดูวงอัินตีป๊อปปี้คือเทเกอร์อยู่ตรงนี้แล้วป๊อปปี้หมุงเข้าไปครับนี่แล้วป๊อปปี้หมุงเข้าไปโดดออกไม่ได้พลาดไปหน่อยครับถ้าเฟกเกอร์ไม่เดินเข้าอาจจะพอเล่นได้ดามีอาจจะยังพอมีเพิ่มแต่ตรงเนี้ยคือยกสวยนะโดน5ตัวเลยดามิไม่พอออล่าตายไปแล้วไฟเฟกเกอร์พลาดไปหน่อยครับ โอ้ไม่ตายขาดหน่อยเดียว2,000โกลีทครับจมันผิดมุมไปหน่อยคอมมันต้องสเกลโอ้ลวบเฮ้ยๆๆสรุิวหรอมันฟลิปไฟได้นะแต่ว่ามันต้องมันต้องโดนโดนกระบาลลูเลอร์แบบโอ้ทีมันฟอร์ไฟครับอันติวนกลับมาแล้วจะเล่นเลยครับเพราะชเวพิ่งลวกไปคอกิไม่มี คอกิไม่มีแฟดโดรานต้องจับให้โดนครับขอโดนคอกิโอโดนเข้ามุมโดนลามาเฟื่อพาดโอตายเลยไม่ได้เล่นครับเผลอไปเดินทิดกำแพงเพราะจังหวะโดนบีบมุมครับดูโลตัน คินจะตายโอ้กูมาลำจัดเลยเมื่อกี้มีวีเดมแต่โอเนอร์ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะเล่นแล้วครับวานโดนรวบเข้าแพงป๊อปปี้ว่ะได้มาตัวหนึ่งครับเฟเกอร์เทรดคืนให้น่าโดนดิฟต่อโอเนอร์รอซ้อนอยู่แต่เขาเจอโอเนอร์เขาสแกนเดินมาพอดีไม่รอดครับ ไม่ตายยากแล้วว่ะเงินนำห้าพันครับคอมสโนบอลด้วยติดมุมจานติใส่แคนยอนแต่ไม่ถึงไม่โดนอนะ่ะกดไม่โดนนะ ทีวันยังมีภาพไหมครับค่อนข้างยากเลยอะเพราะว่าคอมทีวันมันต้องสเกลอีกครับแต่ว่ามันไม่มีทามมิ่งสเกลแล้วครับเพราะว่ามังกรโดน2ตัวแล้วเสียาคารออบเจกต์ถัดไปมันบาลอนแล้วอะหรือเวลาเล่นไม่เกิน3มนาทีครับแต่ช่วงดีอย่างหนึ่งคือคอมเจนจีมันตีบาลอนช้าแล้วกันเมื่ออาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้ทีวันยังได้ยื้อเกมแต่ผมคิดว่ายากเพราะว่าน่าโดนมาโครครับ ดูโลอกมาไม่ได้ติดตามครับไรสากขาดชิ้นหนึ่งอโลราขาดเยอะเลยเพราะว่าเลยจังหวะทามมิ่งชิ้นหนึ่งมาแล้วต้องไปเล่นอีกทีมันชิ้นสามครับโอ้อนออลหลับไม่ได้โอ้กูมาตีโดนกระแพงติดปอปปี้หมดเลยครับ เมื่อกี้นี่สาดชมีอัมติออโราไม่ใช่ติดออโราอ่าวูคองแอมเบซ่าแล้วก็ไคสระครับติดป๊อปปี้หมดเลยคิลเลอร์พิกจัดครับป๊อปปี้มัน5แดชอ่ะเล่นยากเกินนะ เนี่ยเดี๋ยวดูวเข้ามาลัมป๊อปปี้กลาง W มงมง,มงคือโดราน์อ่ะไม่ได้มง W ป๊อปปี้แต่โดรา,านแดชไม่ได้ครับเพราะว่าโดรานมันมันไม่แดชเพราะติด W ป๊ปอปปี้อ่ะมันต้องอยู่ตรงนั้นนะฮะไม่งั้นถ้าได้ลดัมเมิก็ได้ไล่ออกมาเยอะกว่านี้ผู่มแม่งออกเมใจชุวี And he I do like that he went the more damage focus you know we have been seeing a lot um, of seraphs as well on some of the Oriana's but the Horizon focus buffs as we get t i n g more action เอาอินชวีโอ้ไม่ใกล้เคียงคำว่าตายเลยวะยางละมันโอ้ได้คอกี่มาครับได้เปียงไม่พร้อมกันแต่ว่ามันมันก็ออเดอร์สกิลโอเคอ่ะมันต่างกันที่การเงินวะ มันต้องพยายามทำอะไรสักอย่างครับเอาล่ะใครใส่ย,ยังไม่ถึง Power อร์สไปเลย <20 S 1> ขาดชิ้นหนึ่งครับขาดครึ่งชิ้น,นแต่ต่อให้ได้ชิ้น3ตอนนี้มันแน่ต้องไปชิ้น4แล้ว <laughs> เพราะว่าโชวีมีซอนย่าแล้วแล้วก็มีใจ20่แสกนะครับแล้วการมีลอตเทเบิมันทำให้จังหวะหลวงมันยากขึ้นมากด้วยเรื่องเยอะครับ เอาอินไฟอีกรอบครับต้องเต็มเอาอินแล้วครับมันดูออดายแล้วเพราะว่า12เคตมันไม่มีทางยืนฟาร์มต่อได้อยู่แล้วครับต้องเปิดไฟครับ้องกลางระเบิดที่ราขับรถออเนื้อไหลไปแล้วอันติโดนคำลวงโอ้แต่โดนรวบสองคนโคสวยครับทำเต็มที่เลยครับยื้อไปก็แพ้อยู่ดีมันต้องเข้าไปเอาอินแล้วครับเงินมันห่างเกิน ยี่สิบเจ็ดนาทีไนท์ไฟครับเจอกันใหม่สายหนึ่งสองครับทีวัน ติดป๊อปปี้เยอะจัดครับต้องชมเจนจีด้วยว่า e q ไฟสวยกว่าคือในหน้ารัฟอะเราว่าป๊อปปี้มันคือพิกที่เค้าเตอร์หนักจริงแต่ว่าสิ่งที่มันมากกว่านั้นก็คือการที่ในอินเกมอะเจนจีเขาเลือก t ทร์เก็ตในไฟได้ค่อนข้างคมครับ